ไม่คือ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตะดองต้องชิงต้องสิง มันมีคืนแล่นหาคืนกันนะวะ คือยังอยู่ไก่ทะเลอยู่ กราบสวัสดี 1,345 ท่าน เว้าไปเอง นอไปนำ พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนรอบห้องสวัสดีนะครับเมื่ออีลามาฮอดแล้วเด้อพี่น้องสวัสดีพี่ปานเล่า ทักไปอยู่ทั้งเพจอี ลาคือ ไรย่ำไหนเพิ่นนะ เพิ่นผมนั่งเบิ่งอีหลาอยู่เพิ่นฮอดหน้างานแล้วครับวันนี้สนามดีมากๆนะครับผู้ใดอยู่ใกล้เคียงนะครับโรจนะนะครับ อันแล้ว ตลาดดีๆโรจนะครับผู้ใดอยู่ใกล้อยู่เคียงนะครับวันนี้วันเสาร์เหงาได้งานครับไปแหมเรื่องใจสาวน้อยไปแหมเรื่องใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหลายๆครับมาแรงนะครับเนาะวันนี้วันเสาร์นะจ๊ะวันเสาร์เราก็บ่ต้องเหงานะพี่น้องไปหาเสพความสุขนะครับในการเบิ่งสาวน้อยระบบแสงสีเสียงอลังการงานสร้าง นะครับเนาะ <coughs> ก็ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะ นั่นแล้วอันใดที่มีความสุขอันใดที่ เบิ่งแล้วยิ้มอันใดที่เบิ่งแล้วมีเสียงหัวเราะอันใดที่เบิ่งแล้วสุขสบายใจ อันใดเบิ่งแล้วสุขใจสุขกายเฮาก็เบิ่งอันนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ครับ เบิ่งช่องใหญ่เพิ่นก็ไล่อยู่เด้ครับแต่ว่าผมสิไล่จะเข้า เบิ่งกัน เพราะว่าพี่น้องก็เข้าไปเบิ่งอีหลาอยู่ช่องใหญ่แต่เพิ่นก็เช็คซาวด์แล้วล่ะวะนี่ 6 โมงนี่ แม่น เบิ่งกันทางเที่ยก็สิไป เบิ่งอีหลาเช็คซาวด์ได้นี่ เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมีอิหยังก็คอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆ นั่นแล้ว13 ท่าน10ไลค์ โอ้แจ๋วอีหลีวะ ร่างกายหน่อยคือครับกับน้อง จากข้าวหนึ่งนะจ๊ะนะหันแล้ว หาแนวหาแนวแล้วพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจอดรถกัน ผมหามันกลับรถอยู่ อันนี้เป็นอู่รถเมล์ นอนเบิดมื้อบ่เนี่ย สวัสดี18ท่านนะครับเพื่อคอมเมนต์มาแล้ว มากับดวงสวัสดีครับยังบ่ เสร็จ นี่อย่างเนาะ สวัสดีพี่บับน้องปาน ยังบ่เสร็จ ยังบ่เสร็จเนาะเนาะ เอาสวัสดีทุกคนทุกคนนะครับผม นะมา คุยกันจัก20นาทีเบิ่งเนี่ยเอามันได้ขึ้นแล้วเอาจัก20นาทีก็ได้ดอก ความตาหักตาแพงนะครับอย่างหลายๆอย่างนะครับ โอ้ก็คือภรรยาคนละครับ แต่ว่าเล็กน้อยแบตเตอรี่เบิดเกลี้ยงตับเลยเมื่อคืนขึ้นรถได้นะครับ แบตเสื่อมเมื่อคืนแบตเตอรี่ต่ำครับเมื่อคืน ยางลงไปที่ช่วงเตล่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เครื่องฉีดครับขึ้นรถได้ปุ๊บชาร์จกับบ่เข้าบัดนี้แบตเตอรี่เบิดมื้อนี้เพิ่นไปชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่แล้วพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาครับ ว่าเพิ่นถ่ายรายการหมอลำไอดอลเบิดมื้อแล้วก็มาต่อ นะครับเนาะนั่นแหละ ของแท้ครับเด็กน้อย สุดยอดครับเพิ่นสู้คักแม่นครับ <coughs> 12ท่านนะครับเอา นั่นแล้ว หลายๆอย่างหลายสิ่งเมื่อคืนน่ะโอ้เมื่อคืนคนหลายอยู่เด้พี่น้องขนาดแถวพัทยาเนาะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเนาะแหล่งท่องเที่ยวซึ่ง มันบ่แม่นเขตนิคมแต่ว่าคนก็เต็มมาอย่างคือเก่าล่ะครับของทีมงานเต้ยแล้วส่วนมื้อแลงก็รจนาครับ รจนะ อยุธยาบ่อยุธยาครับแม่นครับ รจนะอยุธยา เนาะครับเนาะนั่นแหละ ผู้ก็เดี๋ยวผมก็สิเข้าไปเบิ่ง เพิ่นไลฟ์สดดีกว่าอีหล่าไลฟ์สดดีกว่า ช่องใหญ่เพิ่นไลฟ์อยู่ครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาเว้าก่อนจัก6 นาทีนี่แหละพอแล้ว เดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่ในไลฟ์สดช่องใหญ่เด้อพี่น้องนั่นแหละอีหลากำลังไลฟ์อยู่เดี๋ยวเพิ่นก็ check sound 6 โมงแล้วอาจจะเช็คตะเวนนะครับเพิ่นจะได้กินข้าวนะครับ พักผ่อนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะจ้าเดี๋ยวจะขึ้นใหม่ครับเดี๋ยวจะขึ้นใหม่เนาะแต่เบิ่งอีหลา check sound กันนะจ้าเด้อทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ้า เพิ่นไลฟ์สดอยู่จ้าสวัสดีจ้า